สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้เรื่อง rational expression นะครับ rational expression นะครับ ก็คือพหุนามในรูปตรรกยะนะครับ เราใช้วิธีแยกตัวประกอบนะครับ หรืออย่างที่เรียกว่าพหุนามรูปตรรกยะคือเศษส่วนพหุนามนะครับในเรื่องนี้คือเศษส่วนพหุนาม เราใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะครับสำหรับกรณีที่ว่าแยกตัวประกอบได้นะครับ ความรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองถึงปีที่หกนะครับ ตัวอย่างเช่นครับ x ลบสองคูณ x บวกสิบ ส่วน x บวกหนึ่งคูณ x บวกสิบ อันนี้เกิดจากพหุนามแยกตัวประกอบแล้วนะครับ อันนี้แยกตัวประกอบแล้วนะครับ เราสังเกตครับตัวซ้ำกันคือ x บวกสิบ เราตัดออกได้ ก็เหลือ x ลบสองส่วน x บวกสิบนะลักษณะนี้ครับ a คูณ c ส่วน b คูณ c นะครับ ตัวที่ซ้ำกันคือ c ถูกไหมครับ แล้วก็ c หารออกทั้งสองข้าง ก็เหลือ a ส่วน b นะครับ โอเคไหมครับ ลักษณะที่เราจะได้นำมาใช้นะครับอ่ะดูตัวอย่างครับ จะได้เข้าใจครับ จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย write in simplest form นะครับ เขียนในรูปอย่างง่ายนะครับ เราให้พหุนามมา x กำลังสองบวก แปด x ลบยี่สิบ นี่คือพหุนามตัวหนึ่งเป็นตัวตั้ง ส่วน x กำลังสองบวก สิบเอ็ด x ลบบวกสิบนะครับ อันนี้เรียกว่าเศษส่วนพหุนามนะครับ อ่าทำให้อยู่รูปอย่างง่าย ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ หลักการคิดนะครับ ให้แยกตัวประกอบพหุนามที่เป็นตัวตั้ง แยกตัวประกอบนะครับ ถ้าแยกได้เราแยกนะครับ ในตัวอย่างนี้ลักษณะเป็นการแยกตัวประกอบที่แยกได้ อันที่สองแยกตัวประกอบพหุนามที่เป็นตัวหารนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่ตัวตัวส่วนนะครับ แยกตัวประกอบ ข้อที่สามใช้ตัวประกอบร่วมกันหารทั้งเศษและส่วน คือตัวที่ซ้ำกันเราก็จะหารออกไปนะครับ ข้อสี่เขียนรูปอย่างง่ายนะครับขั้นตอนหลักๆเกินนี้นะครับ ที่เราจะได้มานำไปใช้นะครับ เราก็เริ่มครับ ตัวแรกครับ แยกตัวประกอบตัวตั้งก่อน x กำลังสองบวก แปด x ลบยี่สิบ ได้ x ลบสองคูณ x บวกสิบ ทันนะครับ ทดสอบนะครับ x คูณ x ได้ x กำลังสองตรงนะครับพจน์กลางลบสองคูณ x ลบ สอง x ไกลคูณไกล x คูณสิบได้ สิบ x เอา สิบ x กับลบ สอง x รวมกันก็ได้ แปด x ถูกต้องนะครับพจน์หลังครับลบยี่สิบเกิดจากลบสองคูณบวกสิบ ลบสองคูณบวกสิบได้ลบยี่สิบถูกต้อง ต่อไปพจน์ตัวหารนะครับ แยกตัวประกอบนะครับ ก็ได้เป็น x บวกหนึ่งคูณ x บวกสิบนะครับ แยกได้นี่ทันนะครับอ่าเมื่อแยกแล้วเราก็มาเขียนในรูปของเศษส่วนใหม่ครับ จะได้เป็น x บวกสองคูณ x บวกสิบเป็นตัวตั้งนะ x ลบ x ลบสองคูณ x บวกสิบเป็นตัวตั้ง หารด้วย x บวกหนึ่งคูณ x บวกสิบจากการที่เราแยกตัวประกอบ โอเคครับ ทันนะครับอ่าสังเกตต่อไปครับใครข้อที่สามใช้ตัวประกอบร่วมเนี่ยนะครับ ก็คือ x บวกสิบเป็นตัวประกอบร่วม เราก็หารออกเลยครับ นี่ครับตัดออกเลยครับคำตอบที่ได้คืออะไรครับ x ลบสองส่วน x บวกหนึ่ง นะครับนี่ครับ x ลบสองส่วน x บวกหนึ่งแล้วก็ตอบเพิ่มเติมด้วยว่า x ต้องไม่เท่ากับลบสิบที่มันเราตัดออกไปนะครับเพิ่มเติมนิดนึงครับ คำตอบที่ได้คือ x ลบสองส่วน x บวกหนึ่งและ x ไม่เท่ากับลบสิบ จะได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับได้นะครับ ข้อต่อไปครับ ลบเจ็ด y ลบเจ็ด y บวกสิบสอง y กำลังสองบวกสาม y ลบสิบแปด ข้อที่สองครับ จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ x หนึ่ง x กำลังสองหรือ x กำลังสองลบเจ็ด x บวกสิบสองส่วน x กำลังสองบวกสาม x ลบสิบแปดนะครับก็เหมือนเดิมทบทวนนิดหนึ่งครับหลักการคิดครับนี่นะฮะ แยกแยกตัวประกอบพหุนามตัวตั้ง แยกตัวประกอบพหุนามตัวหารอ่าตัวตั้งแยกได้เป็น x ลบสี่คูณ x ลบสามตัวนี้นักเรียนแยกได้แล้วนะครับตัวอันที่สองครับตัวหารครับแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบสามคูณ x บวกหกทันนะครับไม่งงนะครับอ่าเขียนเขียนใหม่ครับก็เท่ากับ x ลบสี่คูณ x ลบสามจากการแยกตัวประกอบนี่นะครับ ต่อไปตัวข้างล่างก็เกิดจากการแยกตัวแยกตัวประกอบได้ x ลบสามคูณ x บวกหกตรงนี้นะครับโอเคครับ อ่าสังเกตนะครับตรงนี้ซ้ำกันครับ x ลบสาม x ลบสามซ้ำก็ตัดออกได้เลยครับเราก็ตัดออกนะครับ นี่ครับตัดออกก็เหลือ x ลบสี่ส่วน x บวกหกถูกไหมครับ x ลบสี่ส่วน x บวกหกแล้วก็แทรกว่านิดนึงครับ x ไม่เท่ากับสามเพราะว่าห้ามส่วนเป็นศูนย์นั่นเองนะครับก็มีตัวอื่นนะครับแต่ว่าเราเมื่อเราตัดออกแล้วเราเขียนสมบูรณ์ครับ x ลบสี่ส่วน x บวกหกแล้วบอกว่าและ x ไม่เท่ากับสาม จะได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับทันนะครับ ข้อที่สามครับจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ x กำลังสองลบเจ็ด x บวกหกส่วน x กำลังสองบวกลบสิบเอ็ด x บวกสิบนะครับเป็นเศษส่วนพหุนามอ่าหลักการตัวบนครับแยกตัวประกอบตัวบนก่อนได้เป็นอะไรครับ หกเกิดจากหกคูณหนึ่งเราเห็นเราก็ได้แล้วครับคือ x ลบหกคูณ x ลบหนึ่งถูกครับ ต่อไปตัวข้างล่าง สิบเนี่ยเห็นสิบครับก็เกิดจากสิบคูณหนึ่งก็แยกได้เป็น x ลบสิบคูณ x ลบหนึ่งถูกไหมครับอ่าเราจะได้ออกมา เอาตัวบนก่อนนะครับเห็นไหมครับ x ลบหกคูณ x ลบหนึ่งทดสอบพจน์กลางได้นะครับลบหก x ลบหนึ่ง x เป็นลบเจ็ด x พจน์พจน์สุดท้ายลบหกคูณลบหนึ่งได้บวกหกก็ถูกต้องครับ ต่อไปตัวส่วนบ้างครับ แยกตัวประกอบได้ x ลบสิบคูณ x ลบหนึ่งทดสอบพจน์กลางครับลบ สิบ x ลบ x ก็เป็นลบ สิบเอ็ด x ถูกต้องพจน์หลังครับลบสิบคูณลบหนึ่งได้บวกสิบถูกต้องนะครับ อ่าเราเขียนในรูปของการแยกประกอบก็จะได้เป็น x ลบหกคูณ x ลบหนึ่งส่วน x ลบสิบคูณ x ลบหนึ่งอ่าเห็นตัวเห็นตัวประกอบร่วมไหมครับที่ซ้ำกันเราก็มาเอาตัดออกครับนี่ครับตัด x ลบหนึ่งออกไปครับ นี่ครับเหมือนกันนะครับ คำตอบที่ได้คือ x ลบหกส่วน x ลบสิบแล้วก็เพิ่มเพิ่มเติมนิดนึงว่า x ต้องไม่เท่ากับหนึ่งเพิ่มมานิดหนึ่งครับตรงนี้นะครับยังไม่ได้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โอเคครับ x กำลังสอง ลบ x ลบสิบสองนะครับ x กำลังสองลบ x ลบสิบสองส่วน x กำลังสองลบ แปด x บวกสิบหก อ่าแยกตัวของบนเราเห็นสิบสองครับก็เกิดจากสี่ สามนะครับน่าจะได้ครับข้างล่าง สี่ สี่ สิบหกน่าจะได้นะครับแยกตัวประกอบได้เป็นข้างบนก่อนเป็น x x ลบสี่คูณ x บวกสามเห็นไหมครับ โอเคนะครับพจน์กลางทดสอบได้ลบ x จริงไหมครับลบ สี่ x บวก สาม x ได้ลบ x ถูกต้องพจน์หลังนะครับลบสี่คูณบวกสามได้ลบสิบสองถูกต้องนะครับต่อไปตัวข้างล่างครับ ได้เป็น x ลบสี่คูณ x ลบสี่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับอ่า โอเครูปการแยกตัวประกอบก็จะได้ x ลบสี่คูณ x บวกสามส่วน x ลบสี่กำลังสองนะครับ ตัว x ลบสี่ซ้ำกันถูกไหมครับตัดตัวบนออกไปตัวล่างไปหนึ่งตัวก็เหลือ x บวกสามส่วน x ลบสี่ ครับ x บวกสาม x ลบสี่แล้วก็เพิ่มเติมว่า x ไม่เท่ากับสี่นะครับ โอเคครับได้นะครับ อ่าข้อต่อไปครับจงทำให้อยู่รูปอย่างง่ายนะครับ x กำลังสองลบ สอง x ลบสามส่วน x กำลังสองลบ หก x บวกเก้า นะครับ ตัวอย่างนี้คุณเป็นภาษาการแยกตัวประกอบนะครับที่มันง่ายสะดวกในการแยกนะครับ อ้าวเราเริ่มต่อครับแยกตัวบนแยกได้ครับเห็นไหมครับ สามก็เกิดจากสามคูณหนึ่งพจน์กลางได้สองมีโอกาสถูกครับเก้าก็มีครับอะไรครับสาม สามเป็นเก้าเห็นแล้วพจน์กลางได้หกแน่นอนอ่าแยกข้างบนได้ครับเป็น x ลบสามคูณ x บวกหนึ่ง ตัวล่างนะครับแยกได้เป็น x ลบสามกำลังสองเห็นครับอ้าวเราเขียนรูปของการแยกตัวประกอบครับเท่ากับ x ลบสามคูณ x บวกหนึ่งส่วน x ลบสาม ยกกำลังสอง อ่าตัวที่ซ้ำกันคือ x ลบสามตัวบนตัดไปหนึ่งตัวข้างล่างเหลือหนึ่งตัวถูกไหมครับ อ่าถ้าตัดนะครับนี่ครับถ้าในจะตัดนะ หนึ่งตัวให้ก็ตัดเลขสองให้ทิ้งครับ นะครับคือนั้น คำตอบที่ได้คือ x ลบสามเอ้ย x บวกหนึ่งส่วน x ลบสามนะครับ x บวกส่วน x ลบสามแล้วก็บอกเพิ่มเติมว่า x ไม่เท่ากับสามเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ผิดอะไรนะครับ โอเคนะครับได้ ข้อต่อไปครับ x กำลังสองบวก สี่ x ลบสิบสองส่วน อันนี้เราเขียนสูตร x กำลังสองก็เข้าในก็ตัดทิ้งได้ครับก็เหลือ สาม x ลบหกนะครับทันครับตัวนี้นะครับความหมายคือ ตัวนี้ครับ x กำลังสอง บวก สี่ x นะครับ ลบสิบสอง ส่วน สาม x ลบหก โอเคนะครับอ่าแยกตัวประกอบเลยนะครับ เร็วขึ้นครับ ข้างบนแยกได้เป็น x ลบสองคูณ x บวกหกนะ x ลบสองคูณ x บวกหก พดล่างเราดึงสามตัวประกอบร่วมออกมาเหลือสามคูณเล็บ x ลบสองถูกไหมครับดึงสามออกมาก็ได้สามถ้าคูณคืนสามคูณ x ได้ สาม x สาม สองเป็นหก โอเคนะครับอ่าอะไรซ้ำกันครับก็คือ x ลบสองถูกไหมครับเราก็ x ลบสองมาทอนออก นี่ครับ มันก็เหลือเลยครับ x บวกหกส่วนสามนะ x บวกหกส่วนสามแล้วก็นิดนึงว่า x ไม่เท่ากับสองตัวนี้ครับ x ไม่เท่ากับสอง โอเคนะครับได้แล้วครับ อ่าข้อต่อไปครับ ลบ x กำลังสองบวก x บวกสิบสองส่วน x กำลังสองลบ สี่ x อ่าข้อนี้ไม่ยากนะครับเราแยกได้ครับข้างบน ได้เป็นลบลบไปข้างหน้าครับก็เหลือ x ลบสี่คูณ x บวกสามถูกไหมครับถ้างงนี่ครับ ดึงลบไปข้างนอกก่อนครับได้ง่ายครับ ก็ได้เป็น x กำลังสอง ลบ x ถูกครับ ลบสิบสอง นี่ครับตรงนี้นะฮะตรงนี้นะ ดึงลบออกมาข้างหน้าอันนี้กลายเป็นบวกนะครับเราแยกตัวประกอบมันจะง่ายๆครับ ก็เป็นอะไรครับ x คูณ x ถูกไหมครับ x กำลังสอง สิบสองกับสี่ สาม มันติดลบมาสังเกตนี่ครับเราใส่ลบนี่แล้วก็ใส่บวก ในลบหน้าก็จะตรงที่เราหามาถูกไหมครับส่วนตัวนี้ดึงตัวประกอบร่วมครับดึง x ออกมาเฉยๆครับ ก็ได้ x ลบสี่ โอเคไหมครับทันนะครับได้นะอ่า เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ x ลบคูณ x ลบสี่คูณ x บวกสามส่วน x คูณ x ลบสี่ ตัวที่ซ้ำกันคืออะไรครับ x ลบสี่เอาถอนออกได้คือลบ ลบคูณบวกได้ลบ ลบคูณบวกได้ลบก็กลายเป็นลบ x ลบสามส่วน x แล้วใส่ไว้ x เท่ากับสี่ ตรงนี้นะครับเพราะตัวที่เราตัดเนี่ยหายไปเราใส่ไว้ x เท่ากับสี่จะได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น โอเคไหมครับสำหรับวันนี้ขอนำเสนอแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ